หากพูดถึงผู้มีบทบาทในกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย คนส่วนใหญ่คงนึกถึงตำรวจ อัยการ ศาล และหน่วยงานของกระทรวงยุติธรรม แต่จริงๆ แล้วพนักงานฝ่ายปกครองนั้น ก็มีบทบาทเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรม มาตั้งแต่ประกาศใช้พระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พุทธศักราช 2457 และเริ่มมีการใช้ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา ด้วยกฎหมายจัดตั้งกระทรวงมหาดไทยและกรมการปกครอง ที่กำหนดให้พนักงานฝ่ายปกครอง มีหน้าที่ในการรักษาความสงบเรียบร้อย และอำนวยความเป็นธรรมให้กับประชาชน พนักงานฝ่ายปกครองจึงมีบทบาทที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับกระบวนการยุติธรรมดังนี้ การแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนในบทบาทของศูนย์ดำรงธรรมจังหวัด อำเภอ การเข้าแก้ไข ประสานงาน หรือบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในเบื้องต้น ในระดับพื้นที่ด้วยความรวดเร็ว การไกล่เกลี่ยประนอมข้อพิพาทในบทบาทอำเภอและคณะกรรมการหมู่บ้าน เพื่อสร้างความปรองดองในชุมชน และลดข้อพิพาทที่จะเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมกระแสหลัก การตั้งจุดตรวจรักษาความสงบเรียบร้อย และป้องกันอาชญากรรมในชุมชน นำโดยผู้นำชุมชนอย่างกำนันผู้ใหญ่บ้าน พร้อมด้วยสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน และชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน การจับกุมปราบปรามการกระทำความผิดที่มีโทษทางอาญา ในฐานะพนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ โดยมุ่งเน้นคดีที่เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาล หรือมีการร้องเรียน แจ้งเบาะแสผ่านศูนย์ดำรงธรรม อาทิ การปล่อยให้เยาวชนเข้าใช้บริการในสถานบริการ คดียาเสพติด การกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์ หรือการเปิดบ่อนพนันผิดกฎหมายเป็นต้น การสอบสวนความผิดอาญาบางประเภท ในฐานะพนักงานสอบสวนฝ่ายปกครอง ตามกฎหมาย 16 ประเภท ที่ฝ่ายปกครองรับผิดชอบและมีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน อาทิ ความผิดเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนราษฎร โรงแรม โรงรับจำนำ ร้านค้าของเก่า หรือควบคุมการเรี่ยไรเป็นต้น และการร่วมหรือควบคุมการสอบสวน เพื่ออำนวยความเป็นธรรมในชั้นสอบสวนให้กับประชาชน รวมทั้งการคุ้มครองพยานในคดีอาญา การร่วมชันสูตรพลิกศพ กรณีวิสามัญฆาตกรรมหรือการตายระหว่างการควบคุมของเจ้าหน้าที่โดยเจ้าพนักงานปกครองหรือปลัดอำเภอและการทำความเห็นแย้งกรณีพนักงานอัยการสั่งไม่ฟ้องไม่อุทธรณ์ฏีกา โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 145 การรับรายงานตัวผู้ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวแทนศาล อันเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานของศาลยุติธรรมและอำนวยความสะดวกให้กับจำเลยในคดีอาญา การติดตามผู้พ้นโทษเฝ้าระวังพิเศษเพื่อป้องกันการกระทำผิดซ้ำ มาตรการคุ้มครองความปลอดภัยสาธารณะ โดยอาศัยกลไกของอำเภอกำนันผู้ใหญ่บ้านให้คอยสอดส่องและรายงานพฤติกรรมของผู้พ้นโทษที่มีพฤติกรรมสุ่มเสี่ยงที่จะกระทำผิดซ้ำ ก่อนที่จะมีกฎหมายออกมาควบคุมเรื่องนี้เป็นการเฉพาะ ทั้งหมดนี้คือบทบาทของพนักงานฝ่ายปกครอง